ให้แนวพระราชดำริแล้วก็เราก็พัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับก็มีหลายท่านที่ได้กรุณาช่วยสอนเช่นดร.สุเมธตันติเวชกุลนะฮะองคมนตรีหลายท่าน
ค่ะ
ที่ได้กรุณาไปช่วยนะให้ความรู้กับนักศึกษาณวันนี้ก็จบไปเป็นจำนวนพอสมควรแล้วครับ
อืม ค่ะเป็นการเปิดสอนในหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทใช่ไหมคะ
ระดับปริญญาโทครับครับผมใช่ครับ
ค่ะก็คือสอนให้มองแบบองค์รวมทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะค่ะอาจารย์ขาแล้วเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ได้ทราบว่ามีการเปิดพระอนุสาวรีย์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือที่คนสหกรณ์เขาเรียกกันว่าพระบิดาเนี่ยนะคะทำไมถึงได้ไปเปิดอนุสาวรีย์ที่นั่นท่านทรงเกี่ยวข้องกับที่มหาวิทยาลัยอย่างไรล่ะคะ
ครับ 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 ครับก็หลายท่านคงทราบดีนะครับว่าพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยเราชาวสหกรณ์เนี่ยนะครับมีความเคารพนับถือนะครับยกย่องท่านเป็นพระบิดาของการสหกรณ์ไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับได้เป็นผู้ จะเรียกว่าเป็นผู้ที่เริ่มบุกเบิก
ค่ะ
สหกรณ์ในบ้านเราขึ้นมานะครับทุกวันนี้ชาวสหกรณ์พูดตรงๆว่ามีกินมีอยู่ทุกวันนี้เพราะพระองค์ท่าน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับการไปจัดสร้างพระอนุสาวรีย์ที่นั่นนี่นะครับก็มีความหมายมากนะครับชาวสหกรณ์ก็ได้ร่วมกันพิจารณาว่า ต้องเป็นสถานที่ที่น่าจะเป็นจุดที่ชาวสหกรณ์นะครับสามารถไปเคารพสักการะแล้วก็มีนัยสำคัญทางการศึกษา
อืม อืม
นั่นหมายความว่าคณะเศรษฐศาสตร์เรานี่ได้เปิดสอนทางด้านสหกรณ์
สหกรณ์ค่ะ
นะครับเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับก็อาจจะได้ถือว่าเป็นพระอนุสาวรีย์แห่งที่2ที่เป็นทางการนะครับนอกเหนือจากสันนิบาตสหกรณ์แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับที่ไปจัดสร้างครับ
ค่ะ ค่ะ สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะ ค่ะในงานวันเปิดพระอนุสาวรีย์เนี่ยนะคะเห็นว่าสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านให้ความสนอกสนใจในนิทรรศการหนึ่งมากเลยที่ให้ชื่อว่าวัฒนธรรมเกษตรล้านนานะคะในนิทรรศการนั้นเนี่ยพูดเรื่องอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับผมยกตัวอย่างเช่น ชาวนา หลายจังหวัดหลายแห่งไม่ได้ใช้ควายไถนาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมใช้ควายเหล็กหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาเป็นต้นนะครับ
ใช้รถ แทรกเตอร์ทั้งหมดค่ะค่ะ
แล้วก็ใช้ ปุ๋ยก็ไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วเป็นปุ๋ยที่เป็นสารเคมีอันนี้ก็น่าอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เราก็จะจัดทูลถวาย นะครับให้ท่านได้ทรงทอดพระเนตรนะครับวัฒนธรรมเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวปลูกพืชผักต่างๆนะครับก็จะเห็นถึงวัฒนธรรมจากโบราณมาซึ่งเราจะร่วมกับชุมชนในละแวกนั้นนี่แหละครับ
อืม อืม ค่ะ
นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยนะอาจจะเป็นการสาธิตแบบจำลองในรูปลักษณ์ต่างๆให้เห็นถึงในอดีตว่าเป็นมาอย่างไรเป็นต้นครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะอันนี้คือที่ท่านได้ทรงสนพระทัยมากเลยนะก็คือมีวัฒนธรรมมาผสมกับวิธีการเกษตรในยุคปัจจุบันนะคะไล่กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคำถามสุดท้ายนะคะอยากให้อาจารย์ได้เชิญชวนนะคะผู้ที่อาจจะมีความสนใจทั้งในเรื่องเกษตรกรรมหรือในเรื่องของการสหกรณ์เผื่อว่าจะสนใจไปเรียนกับอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ว่าจะสนใจอยากเรียนนะครับหรืออยากเรียนรู้ในช่วงสั้นๆนะครับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับก็พึงที่จะต้องให้ความรู้นะครับแล้วก็ประโยชน์กับ
ค่ะ
ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับถ้าสนใจเรื่องการเกษตรก็แวะไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์นะครับหรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับยุคนี้เนี่ยมีด้านวิศวกรรมทางด้านการเกษตรแล้วก็พัฒนาไปหลายเรื่องมากเลยนะครับรวมทั้งทางด้านสหกรณ์ด้วยนะครับซึ่งเราก็มีความร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสันนิบาตสหกรณ์หรือกรมกองต่างๆเนี่ยได้พัฒนาบุคลากรเยอะนะครับแล้วก็ทำกันในหลายรูปแบบ
ค่ะ
นะการฝึกอบรมสัมมนา นะครับมากมายนะก็ขอเชิญชวนนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อไปยังมหาวิทยาลัยได้โดยตรงนะครับ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งความรู้นะคะที่อยู่ในความดูแลของภาครัฐด้วยนะคะและถ้าหากว่าท่านดูรายการของเราอยู่อาจจะเป็นทั้งคนสหกรณ์หรืออาจจะไม่ใช่เป็นคนสหกรณ์แต่มีความสนใจเรื่องของเกษตรและสหกรณ์หวังว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็คงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐจันยาสุภาพคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่มาให้ความรู้กับเราขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตาม Co-op News ค่ะ
ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ให้บริการห้องพัก พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องประชุมขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อฝึกอบรม สัมมนา และงานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารอร่อยกับครัวสหกรณ์ พร้อมสรรพสำหรับสหกรณ์สมาชิกทุกท่าน และประชาชนทั่วไป ในราคาย่อมเยา ศูนย์รัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ไม่ใกล้ไม่ไกล ถนนพิชัย กรุงเทพมหานคร
เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะช่วงนี้ก็คือ Co-op News ค่ะไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงสหกรณ์กันค่ะ
เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2555 นายวิทูลแนวพานิช ประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย และผู้นำขบวนการสหกรณ์ ได้ให้การต้อนรับนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาผู้นำสหกรณ์รุ่นที่ 8 หลักสูตรนักบริหารสหกรณ์ชั้นสูง ณ ศูนย์ประชุมรัชนีแจ่มจรัส สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ซึ่งนายณัฐวุฒิ ใสเกื้อได้กล่าวในพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้นำสหกรณ์รุ่นที่ 8 ว่า ถือว่าเป็นมิติที่มีคุณค่าสำหรับขบวนการสหกรณ์ไทยที่เห็นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเป็นผู้นำสหกรณ์
ครับก็ถือเป็นมิติที่มีคุณค่านะครับสำหรับ ขบวนการสหกรณ์ที่เห็นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและก็สร้างศักยภาพในการเป็นผู้บริหาร เพราะว่าทรัพยากรที่สำคัญและทรงคุณค่าที่สุดของกระบวนการสหกรณ์คือทรัพยากรบุคคล และสิ่งที่จะมีค่าที่สุดสำหรับทรัพยากรบุคคลของสหกรณ์ ก็คือความรู้ความเข้าใจ และก็จิตวิญญาณสหกรณ์ที่ถ้าทุกคนมีผมก็เชื่อว่าจะขับเคลื่อนสหกรณ์อย่างมีศักยภาพครับ
ครับสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยเป็นองค์กรในการที่จะพัฒนาคนในขบวนการสหกรณ์ ทุกระดับนะครับตั้งแต่สมาชิกคณะกรรมการ โดยเฉพาะคณะกรรมการใหม่ผู้ตรวจสอบกิจการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ผู้จัดการหรือฝ่ายต่างๆนะครับทางสันนิบาตจึงได้กำหนดหลักสูตรเรียกว่าผู้นำสหกรณ์ชั้นสูงขึ้นมานะครับตั้งแต่ปี 49 ได้ดำเนินการกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับปีละรุ่นหนึ่งบ้างปีละ2รุ่นบ้างขณะนี้เข้าสู่รุ่นที่8นะครับก็จะทำให้โครงการ ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้เป็นผู้นำ เป็นที่ยอมรับของคนในขบวนการสหกรณ์ในวันข้างหน้าอย่างแท้จริงนะครับ
โครงการพัฒนาผู้นำสหกรณ์หลักสูตรนักบริหารสหกรณ์ชั้นสูงนั้น ได้จัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 โดยได้รับความสนใจจากผู้นำสหกรณ์ต่างๆที่เป็นตัวแทนสหกรณ์เข้าอบรมในโครงการเพื่อให้ผู้บริหารสหกรณ์มีความรอบรู้ในเรื่องการบริหารทักษะในการบริหารงานและได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนแนวคิดและทิศทางการพัฒนาสหกรณ์ระหว่างสหกรณ์ด้วยกันรวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาสหกรณ์ต่อไป
ผมในฐานะที่เป็น ผู้แทนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรก็ได้ให้การสนับสนุนโครงการนี้มาโดยตลอดนะครับซึ่งก็หวังว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะได้ช่วยพัฒนาผู้นำสหกรณ์ ให้ไปมีส่วนในการพัฒนาประเทศชาติเศรษฐกิจสังคมการเมืองโดยภาพรวมส่วนรวมต่อไปครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์สนใจข่าวสาร หรือจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถที่จะคลิกเข้ามาดูได้ที่ www.clt.or.th ค่ะ หรือท่านใดจะแนะนำสหกรณ์ดีๆ ให้กับรายการของเราไปถ่ายทำก็สามารถจะเขียนเข้ามาได้ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏด้านล่างของจอนี้นะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมทาง Spring News วันนี้สวัสดีค่ะ